เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่า สิบ ดาราที่ไม่แต่งหน้า แต่ว่ายังสวยใสเด้ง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 อาฮา เขาจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจาก สิบ คนนี้ที่เขาสำรวจกันมาแล้วว่าใสจริงอะไรจริง เราจะมาเริ่มอันดับรั้งท้ายกันก่อนนะคะ ว่าอันดับ สิบ เนี่ยเป็นของใครไปไม่ได้ นอกจากพี่ตอง ภัครมัยค่ะ สาวสวยคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าชีไม่แต่งหน้า ถ่ายรูปออกมาชีก็เป๊ะเวอร์ค่ะ กระเถิบขึ้นมาอีกลำดับหนึ่งนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากสาวใสหน้าแบ๊วนะคะ ใครที่เป็นสาวกฮอร์โมนต้องรู้จักเขาแน่ๆค่ะ คุณแพทตี้ อังศุมาลินค่ะ โอ้ใสเวอร์ กระเถิบกันมาเรื่อยๆนะคะ ในอันดับที่แปดนะคะ ไม่มีใครนะคะที่จะไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่เจาะครึ้มกันในโลกโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ ว่าเธอแอบกุ๊กกิ๊กดุ๊กดิ๊กกับใคร พี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ ต่อมานะคะ อันดับที่เจ็ดค่ะ เจ้าหา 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 เอาละ ใครล่ะ พี่พั้นช์ วรกาญจน์ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ลำดับที่หกค่ะ number six นะคะ ลำดับที่หกเนี่ย เป็นดาราในดวงใจของดิฉันนะคะ ดิฉันชอบมากมายนะคะ พี่อั้มพัชราภาค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ลำดับที่ห้านะคะ โอ้โห สวยงามหยาดเยิ้มมากนะคะ พี่เบลล่า ราณีค่ะ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะถึง สาม อันดับแรกแล้วนะคะ แต่ขออยู่ที่อันดับที่สี่ก่อนนะคะ ดาราสาวช่องสามนะคะ หน้าตาลูกครึ่ง แต่รับรองว่าสวยมากนะคะ อันดับสี่ พี่แมท ภีรนีย์ค่ะ แทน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  ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการ ประกาศผลนะคะ ดาราหน้าใส รองอันดับที่สองนะคะ นั่นก็คืออันดับที่สามนั่นเองนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากผู้หญิงคนนี้ เธอได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสี่ นะคะ แล้วก็ยังมีตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกด้วยอ่ะ อ๋อ คงจะเดากันถูกแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณ คุณ แพนเค้ก เขมนิจนั่นเองค่ะ ว้าว อันดับที่สองนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะ ใครที่เคยดูปลาบู่ทองเนี่ย น่าจะต้องรู้จักแน่นอน พี่สาวฝาแฝดของดิฉันเองนะคะ พี่มิน พีชญาค่ะ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงอันดับที่เรารอคอย อันดับหนึ่งนะคะ ของดาราไม่แต่งหน้าแต่หน้าก็ยังสวยใสเป๊ะเวอร์นะ คะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ให้เวลาเดาก่อนสองนาที ติ๊กตอก ติ๊กตอก อย่าเดาเลยค่ะ เสียเวลา ดิฉันอยากบอกมาก นั่นก็คือพี่สาวแสนสวยคนนี้เองนะคะ พี่จุ๋ย วรัทยาค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ เอาละค่ะ สำหรับ สิบ อันดับดาราไม่แต่งหน้าแต่ก็ยังสวยสดใส อ๋อย ดิฉันดูแล้วดิฉันอยากหน้าใสแบบนี้บ้างนะคะ เอาล่ะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับคนที่ชอบ คนที่ใช่ คนที่ไลค์นะคะ ก็ไลค์ไลค์ love love กันไปนะคะ ก็สามารถติดตามเพจเสพสวยได้นะคะ หรือถ้าอยากจะให้จัดลำดับอะไรเนี่ย ก็สามารถฝากข้อความไว้ตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ